สวัสดีครับพี่น้องที่คิดฮอดคิดถึงสุผู้ทุกคนครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ มากินข้าวปุ้นนำกันครับ แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดข้าวปุ้น แม่ใหญ่เนื้อคุณเนื้อเพิ่นเฮ็ดข้าวปุ้นครับพี่น้องครับข้าวปุ้นแต่ว่า อ่า ข้าวปุ้นบ่ได้เฮ็ดดอกซื้อมา เป็นข้าวปุ้นแบบ บีบโบราณครับพี่น้อง บีบโบราณนะครับบีบโบราณมันมีหลายแบบเด้มีบีบโบราณกับแบบ บีบทันสมัยนะครับ มีหลายอย่างแต่ว่าน้ำยาที่น้ำยาเพิ่นเฮ็ดเองครับน้ำยาเฮ็ดเอง เป็นน้ำยาสูตร อ่า น้ำยาลาวครับบ่น้ำยากะทิพี่น้อง น้ำยาลาว ผักก็มีกะหล่ำบักถั่วนะครับ มาเด้อพี่น้องหลายอยู่เด้อ น้ำยาเต็มหม้ออยู่ยกมาส่ำนี้ได้นี่ ส่วนข้าวปุ้นก็ มีหลายอยู่ครับ อ่า ถ้วยละยี่สิบห้าบาท ซื้อมาหลายถ้วยอยู่ มากินข้าวปุ้นนำกันพี่น้องบัดทีนี้ กินข้าวปุ้นนำกัน อืม น้ำยาเส้นหน่อยป่น น้ำยาลาวพี่น้องครับสังเกตสิมีผักชีลาวเด้ น้ำยาอีสานบ้านเฮาครับ อันนี้ปลาทู ลางเทื่อเฮาก็เอา อ่า กบย่างเฮ็ดปลาย่างเฮ็ดครับสมัยก่อนนะครับ คันเว้าเรื่องสมัยก่อนก็คือพ้อ คำอีสานนี่ว่าเด้พี่น้องบัดทีนี้สิมาเว้าคำอีสาน ให้พี่น้องฟังอีกครับอืม ความเก่ามาเล่าใหม่ พี่น้องครับคำอีสานนี่เป็นคำที่ น่าฮักเป็นคำที่ บ่น่าเกลียดเว้าง่ายซะมันมีความหมายในตัวของมันนะครับ แต่ละความ แต่ละคำนะครับมันมีความหมาย มื้อนั้นผมเว้าเรื่องตีพญาให้พี่น้องฟังแล้วแต่ว่ามื้อนี้ครับเป็นคำอีสานที่น่าฮักอีกคำหนึ่งครับ เดี๋ยวสิเว้าให้พี่น้องฟังเกินลางคนอาจสิ จำได้ลางคนอาจสิจำบ่ได้ลางคนอาจสิบ่เคยได้ยินครับเด็กน้อยเกิดใหม่ใหญ่รุ่นอาจสิบ่เคยได้ยินแต่ว่า อ่า รุ่นบัก เก้าศูนย์ลงไปนี่ก็สิเคยได้ยินอยู่พี่น้อง <laughs> โดยเฉพาะอาจารย์คม <laughs> เก้าศูนย์อิหยังเนาะสิว่าติเนาะอืมเอามื้อนี้นะครับคำนี้เป็นคำที่ถ้าเว้าปั๊บนี่คนสิเข้าใจไปอย่างหนึ่งแต่ว่าธรรมดาเขาเจ้าบ่หมายความว่าจั่งซั้นมาฮู้จักคำว่าซี้โกโดครับพี่น้องครับคำว่าซี้โกโดกับคำว่าซี้เกเรนี่ซี้บ่คือกันเด้พี่น้องถ้าซี้โกโดมันสิซี้ขึ้นตรงครับแต่ถ้าซี้เกเรนี่มันสิซี้เฉียงๆจักหน่อยบางคนได้ฟังอาจารย์คมเว้าสิหัวเด้เนาะสิว่าเอ้ยจะแม่นเว้าแนวนั้นแนวนี้เนาะเฒ่าพ่อใหญ่นี่สิว่าบ่แม่นครับคำว่าซี้โกโดพี่น้องครับสร้างเคยเห็นสร้างบ่อืมอยู่นำไร่นาสร้างที่เขาเจ้าขุดไว้บัดนี้เขาเจ้าไปตัดฟดไม้ครับตัดฟดไม้มาถิ่มลงไว้ไถป่าส้นพอดีไม้น้ำมันท่วมไม้บ่บ่หมดบัดทีนี้น้ำมันท่วมไม้บ่หมดไม้ก็เลยซี้มีกิ่งไม้นะครับซี้ซี้ขึ้นมาครับซี้เพิ่นว่าซี้เขียงเด้อพี่น้องซี้ขึ้นตรงๆก็เลยเอิ้นป๊าดโธ่ไม้ซี้โกโดอยู่นะครับ <laughs> นี่คือคำว่าซี้โกโดพี่น้องเว้าเล่นซื่อๆดอกมันบ่อยากปานใดข้าวปุ้นกินท้ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซื่ออยากเอิ้นพี่น้องมากินนำซื่อครับบ่ทันได้อยากเข้าปานใดพี่น้องซี้โกโดกับซี้เจเดจะให้สับสนเด้อถ้าซี้เจเดมันสิเฉียงโกโดมันตั้งเก้าสิบองศาเลยพี่น้องอืมผู้หญิงลางคนเด็กน้อยเกิดมาใหญ่รุ่นสิย้านเด้เนาะคำว่าซี้โกโดอะไรชี้โกโดโอ้ยน่ากลัวน่าเกลียดสิว่าเด้เนาะ <laughs> หลายครับภาษาอีสานพี่น้องเอ้ยครับอย่าถิ่มคำภาษาอีสานเด้อพี่น้องเด้อมันสิไปอยู่ต่างประเทศอยู่ไกลปานใดก็อย่าลืมแท้ๆครับคำภาษาอีสานเก่าๆสมัยพ่อสมัยแม่สมัยปู่สมัยย่าสมัยตาสมัยยายเฮาเว้านะครับอย่าลืมแท้ๆนะครับอืมบ่สิว่าบ่ว่าคำว่าตีพญาซี้โกโดจั่งซี้ครับอย่าลืมพี่น้องเอ้ยอืมเอาฝากไว้ถึงผู้ชายผู้หญิงล่ะ <laughs> อืม น้ำยาแซ่บพี่น้อง เอาอีเขาเรียกว่ากินข้าวปุ้นน้ำยาแซ่บครับ บางทีบ่ได้ย่องเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแซ่บอยู่ แซ่บก็ว่าแซ่บครับ คันบ่แซ่บก็ ตีตรงนั้นเลย ได้กระดาษมานำ อิ่มแล้วได้บัดทีนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน ไปซื้อข้าวปุ้นมื้อนี้ครับพี่น้อง ได้แล้ว ลอตเตอรี่ตัวมัก เลขธูปยายนางไปจุดกับผมนี่ล่ะ อืมได้แล้วเลขท้ายมันแปดสี่สี่ พ้อกันคลิปหน้าแล้วกันครับพี่น้อง ไปแล้วครับ บ๊ายบาย